สวัสดีครับอยากหนุนใจให้พี่น้องนั้นเอาพระคำของพระเจ้ามาอยู่ที่ชีวิตของพี่น้องอยู่ตลอดเวลานะครับและเราทำสิ่งนั้นให้ง่ายขึ้นสำหรับชีวิตของพี่น้องที่จะให้พระคำมาอยู่ในชีวิตของพี่น้องอยากเชิญชวนพี่น้องให้มาติดตามคำสอนของเราใน Facebook ใน YouTube ที่ชื่อว่า New Hope International Church YouTube Channel นะครับและที่ Instagram ที่ชื่อว่า Pastor Lao PASTORLAO นะครับและไปเป็นสมาชิกที่ TikTok ด้วยนะครับ ซึ่งชื่อของ TikTok ของเรานั้นก็คือว่าอาจารย์หมอวรุณหรือ Pastor Varun เพื่อพระวจนะของพระเจ้าจะมาอยู่กับท่านและท่านเข้าไปฟังได้ง่ายๆนะครับพระเจ้าอวยพรครับขอบคุณครับ พระคัมภีร์กล่าวว่าบุตรชายของเราเอ๋ยอย่าลืมคำสอนของเราเราก็คือพระเจ้าแต่ให้ใจของเจ้ารักษาบัญญัติของเราเพราะสิ่งเหล่านี้จะให้วันเดือนปีชีวิตยืนยาวและอำนวยความสุขสมบูรณ์แก่เจ้าผมเชื่อว่าเมื่อพี่น้องฟังคำสอนนี้และนำไปปฏิบัติพี่น้องจะมีอายุยืนยาวและมีความมั่งมีสีสุขนะครับพระเจ้าอวยพรครับ ดีใจที่พี่น้องมาใช้เวลากับผมนะครับในคำสอนนี้อยากจะหนุนใจพี่น้องให้เป็นผู้ที่มีความซื่อสัตย์ในสิ่งที่พระเจ้าเรียกให้พี่น้องทำผมอยากจะอธิษฐานร่วมกับพี่น้องข้าแต่พระบิดาเจ้าเราขอพระองค์เจ้าเมตตาสอนเราในคำสอนนี้และช่วยเราให้เข้าใจวิธีการดำเนินชีวิตที่ถูกต้องขอบคุณพระองค์ที่พระองค์เจิมพวกเราด้วยของประทานต่างๆและเรารู้ว่าเวลาการแต่งตั้งและเวลาแห่งการเลื่อนขั้นนั้นมันจะมาถึงขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูเจ้าเอเมน1 ซามูเอลบทที่16ข้อ19บอกว่าเพราะฉะนั้นซาอูลจึงทรงส่งพวกผู้สื่อสารไปยังเจสสีกล่าวว่าจงส่งดาวิดบุตรของท่านผู้อยู่กับแกะนั้นมาหาเรา ดาวิดถูกเจิมโดย ผู้เผยพระวจนะซามูเอลก่อนที่เขาจะได้ไปเป็นกษัตริย์ของชาวอิสราเอลเขาถูกเจิมก่อนแต่หลังจากถูกเจิมแล้วเขาไม่ได้ไปที่ พระราชวังทันทีเขาไม่ได้เป็นกษัตริย์ทันที แต่เขากลับไปดูแลฝูงแกะของคุณพ่อของเขา เขาถูกเจิมก่อนที่เขาจะถูกแต่งตั้งนี่เป็นหลักการของพระเจ้า การเจิมมาแล้วแต่ตำแหน่งและการแต่งตั้งมาทีหลังแต่เราต้องพิสูจน์ชีวิตผ่านการทดสอบด้านความซื่อสัตย์ของเราให้พระเจ้าเห็นว่าเราเป็นผู้รับใช้ที่ซื่อสัตย์เราเป็นคริสเตียนที่ เอาจริงเอาจังและใช้สิ่งที่พระเจ้าให้กับเราแม้ว่าเล็กน้อยอย่างซื่อสัตย์ในการขยายอาณาจักรของพระเจ้า บางทีนะครับเราอาจจะเข้าไปรับใช้ในโบสถ์และงานที่เรารับใช้นั้นดูเหมือนเป็นงานเล็กๆน้อยๆเช่นกวาดพื้นยกเก้าอี้ล้างจานหรือเราอาจจะทำงานในบริษัทแล้วเราก็อาจจะเป็นคนรับโทรศัพท์ไม่ได้มีตำแหน่งอะไร แต่ถ้าเราเป็นผู้ที่ซื่อสัตย์ทำสิ่งที่เราจำเป็นต้องทำในตอนนี้ขณะนี้ในคริสตจักรหรือในที่ทำงานหรือในบ้านของเราอย่างดีที่สุด และพิสูจน์ให้พระเจ้าเห็นว่าเราเป็นผู้ที่ซื่อสัตย์และไม่ละทิ้งเราจะทำดีที่สุดไปเรื่อยๆและไม่เลิกลาและไม่ยกธงขาว นั่นแหละครับพระเจ้าจะให้วันแห่งการแต่งตั้งและการเลื่อนขั้นให้แก่เรา เมื่อกษัตริย์ซาอูลนั้นต้องการให้มีใครคนหนึ่งไปเล่นดนตรีให้เขาฟังเพราะว่าเขาพบความเศร้าโศก เขามีปัญหาในหัวใจก็มีคนแนะนำว่าให้ไปเรียกดาวิดสิผู้ชายหนุ่มคนนั้นน่ะซึ่งเป็นนักดนตรีที่ดีมากในที่สุด ดาวิดซึ่งไม่มีใครสนใจแม้แต่พ่อเขาก็ลืมเขาไปไม่มีใครมองเขาเลยเพราะเขาเป็นแค่ลูกที่ไปเลี้ยงแกะพอถึงเวลาการเลื่อนขั้นก็เรียกดาวิดมาเองพระเจ้าเปิดประตูให้ดาวิดเข้าไปในพระราชวังและได้ไปรับใช้กษัตริย์และในที่สุดถ้าพี่น้องอ่านพระคัมภีร์ไปเรื่อยๆจะพบว่าตอนหลังดาวิดฆ่ายักษ์ ตอนหลังดาวิดได้เป็น คนที่มีชื่อเสียงมากและได้เป็นกษัตริย์จริงๆในเวลาอันสมควรพระเจ้าของเราเป็นพระเจ้าแบบนั้นพระเจ้ามองเราว่า เราซื่อสัตย์หรือเปล่าเขาไม่ได้เป็นกษัตริย์ทันที แต่ว่าเมื่อเวลามาถึงพระเจ้าก็ให้การเลื่อนขั้นกับเขา พระคัมภีร์พูดถึงความซื่อสัตย์ว่าสำคัญมาก ในชีวิตคริสเตียนแมทธิวบทที่25ข้อ14ถึง30บอกว่าเพราะว่าเหมือนอย่างชายคนหนึ่งที่กำลังจะออกเดินทางเขาจึงเรียกบ่าวทั้งหลายของตนมาและฝากทรัพย์สิ่งของตนกับพวกเขาไว้คนหนึ่งท่านให้5ตะลันคนหนึ่ง2ตะลันและอีกคนหนึ่งตะลันเดียวตามความสามารถของแต่ละคน แล้วท่านก็ไปคนที่ได้รับ5ตะลันก็ไปทันทีเอาเงินนั้นไปค้าขายได้กำไรอีก5ตะลันคนที่ได้รับ2ตะลันก็ได้กำไรอีก2ตะลันเหมือนกันแต่คนที่รับตะลันเดียวนั้นออกไปขุดหลุมและซ่อนเงินของนายไว้หลังจากผ่านไปเป็นเวลานานนายของบ่าวทั้งหลายก็มาคิดบัญชีกับพวกเขาคนที่ได้รับ5ตะลันก็เอาเงินกำไรอีก5ตะลันมาชี้แจงว่านายเจ้าข้าท่านมอบเงิน5ตะลันไว้กับข้าพเจ้านี่แน่ข้าพเจ้าได้กำไรมาอีก5ตะลันนายจึงตอบว่าดีแล้วเจ้าเป็นบ่าวที่ดีและซื่อสัตย์ เจ้าซื่อสัตย์ในของเล็กน้อยเราจะตั้งเจ้าให้ดูแลของจำนวนมากเจ้าจงร่วมยินดีกับนายของเจ้าเถิด คนที่ได้รับ2ตาลันก็มาชี้แจงด้วยว่านายเจ้าข้าท่านมอบเงิน2ตาลันไว้กับข้าพเจ้านี่แน่ข้าพเจ้าได้กำไรมาอีก2ตาลันนายจึงตอบว่าดีแล้วเจ้าเป็นบ่าวที่ดีและซื่อสัตย์เจ้าซื่อสัตย์ในของเล็กน้อยเราจะตั้งเจ้าให้ดูแลของจำนวนมากเจ้าจงร่วมยินดีกับนายของเจ้าเถิด คนที่ได้รับตาลันเดียวก็มาชี้แจงด้วยว่านายเจ้าข้าข้าพเจ้ารู้ว่าท่านเป็นคนใจตระหนี่เกี่ยวผลในที่ที่ท่านไม่ได้หว่าน รวบรวมในที่ที่ท่านไม่ได้โปรยข้าพเจ้ากลัวจึงเอาเงินตาลันของท่านไปซ่อนไว้ในดินดูสินี่เงินของท่านนายจึงตอบว่าไอ้บ่าวชั่วและเกียจคร้านเจ้าก็รู้ไม่ใช่หรือว่าเราเกี่ยวในสิ่งที่ที่เราไม่ได้หว่านรวบรวมในที่ที่เราไม่ได้โปรยเพราะฉะนั้นเจ้าควรเอาเงินของเราไปฝากกับนายธนาคารเมื่อเรามาก็จะได้รับเงินทั้งดอกเบี้ยด้วยเพราะฉะนั้นจงเอาเงินตาลันเดียวนั้นจากเขาไป ให้คนที่มี10ตาลันเพราะว่าใครที่มีอยู่แล้วก็จะให้แก่คนนั้นจนมีเหลือเฟือแต่คนที่ไม่มีแม้แต่มี สิ่งที่มีอยู่ก็จะเอาไปจากเขาเอาไอ้บ่าว ชั่วช้าไปทิ้งเสียยังที่มืดภายนอก ซึ่งที่นั่นจะมีการร้องไห้ขบเคี้ยวเคี้ยวฟันพี่น้องเห็นไหมครับว่าพระคัมภีร์เน้นมากว่า เรามีเท่าไหร่มีมากหรือมีน้อยเราก็ซื่อสัตย์ ในการรับใช้ใช้ของประทานความสามารถเวลาเงินทองทรัพยากรอะไรต่างๆในการรับใช้เราอย่าไปเร่งพระเจ้าเราอย่าพยายามใช้เนื้อหนังของเรา ไป manipulate หรือพยายามไปใช้เล่ห์เหลี่ยมไปพูดอะไรต่างๆเพื่อจะให้คนมาเลื่อนขั้นเราให้การเลื่อนขั้นให้ได้รับการแต่งตั้งนั้นมาจากสวรรค์ไม่ได้มาจากตัวเราเองพี่น้องไปที่โบสถ์นะครับก็ซื่อสัตย์ในการไปเรียนพระคัมภีร์ฟังคำสอนทุกชุดฟังอย่างตั้งใจจดลงไปถ้าพี่น้องอยู่แผนกดูแลเด็กก็ดูแลเด็กอย่างดีใช้ของประทานใช้การเจิมนั้นดูแลเด็กอยู่ฝ่ายนมัสการก็ทำอย่างดีไปที่บริษัทก็เป็นคนงานหรือเป็นลูกจ้างที่ดีซื่อสัตย์เต็มความสามารถเลย รับใช้อย่างเต็มที่ดูแลอย่างเต็มที่ เราไม่ต้องไปใช้เล่ห์กลเล่ห์เหลี่ยมอย่าแต่งตั้งตัวเองขึ้นมาเป็นผู้นำอย่าไปแต่งตั้งตัวเองขึ้นมาเป็นนักเทศ โดยที่พระเจ้าไม่ได้แต่งตั้งเรา มีเวลาของพระเจ้าการเจิม ที่พระเจ้าให้นั้นมันจะมาก่อนเวลาแห่งการแต่งตั้งและเวลาแห่งการเลื่อนขั้นเหมือนกับดาวิดเนี่ยนะครับ เขาได้รับการเจิมและเขาได้รับพระสัญญาจากพระเจ้าได้รับการทรงเรียกเราก็เหมือนกันทุกคนเรามีการเจิม มีพระสัญญาของพระเจ้าและมีการทรงเรียก แต่เราไม่ไปถึงบัลลังก์ที่พระเจ้าเตรียมไว้ให้กับเราทันทีทันใด มันอาจจะใช้เวลาหลายเดือนหลายปีหรือจะ20ปีด้วยซ้ำไป ขณะที่เรารับใช้ไปเราก็ซื่อสัตย์ไปมันอยู่กับว่าเราจะตอบสนองสิ่งที่พระเจ้าสัญญาเราและการเจิมในชีวิตของเราอย่างไรก่อนที่การแต่งตั้งนั้นจะมา การตอบสนองของเราที่ผ่านการทดสอบต่างๆที่เราซื่อสัตย์ไม่ละทิ้งไม่ทิ้งโบสถ์ไป ไม่นินทาผู้นำของเรา นั่นแหละครับจะเตรียมเราให้ไปถึงจุดที่พระเจ้าบอกว่าเอาละพร้อมแล้วที่เจ้าจะเข้าไปในพระราชวังนี่แหละเป็นเวลาที่ดีที่สุดแล้วที่เจ้าจะไปได้ตำแหน่งใหม่พระเจ้าจะทรงประทานให้แก่เราเราต้องผ่านการทดสอบแห่งความซื่อสัตย์ในชีวิตของเราการซื่อสัตย์แม้แต่ในสิ่งเล็กๆน้อยๆและเมื่อเราทำอย่างนั้นเราก็จะพร้อมเมื่อโอกาสมาถึง แล้วพระเจ้าก็จะทรง ยกเราขึ้นสูงขึ้นเอเฟซัสบทที่4ข้อ1บอกว่าเพราะฉะนั้นข้าพเจ้า ผู้เป็นนักโทษโดยเห็นแก่องค์พระผู้เป็นเจ้าขอวิงวอนพวกท่านให้ดำเนินชีวิตสมกับการทรงเรียกที่ท่าน ได้รับการทรงเรียกมานั้น อาจารย์เปาโลบอกว่าพวกเราทุกคนมีการทรงเรียกตอนนี้ผมยืนอยู่ที่บนภูเขาที่ชื่อว่าอะโครโครินในเมืองโครินในประเทศกรีก ซึ่งเป็นเมืองที่อาจารย์เปาโลเข้ามาเทศนาข่าวประเสริฐ แก่ชาวโคริน แล้วก็มีคริสตจักรโครินเกิดขึ้นที่นี่นะครับอาจารย์เปาโลบอกพี่น้องในเมืองเอเฟซัสตอนนั้นบอกว่าให้ รู้ว่าทุกคนเรามีการทรงเรียกอยากหนุนใจพี่น้องให้ไปฟังคำสอนชุดที่เรียกว่าค้นพบการทรงเรียกของท่านนะครับพี่น้องมีการทรงเรียกมีประสบการณ์มีของประทานมีความสามารถฝ่ายธรรมชาติอะไรต่างๆมากมายมีหัวใจอยากทำอะไรเรามีการทรงเรียกเราซื่อสัตย์ในสิ่งที่พระเจ้าเรียกให้เราทำผมมาเป็นคริสเตียนเมื่อ40กว่าปีมาแล้วอยู่ในคริสตจักรแบปทิสต์ก็ซื่อสัตย์ในการไปรับคนไปโบสถ์ซื่อสัตย์ในการเปิดประตูปิดประตูยกเก้าอี้แล้วก็ซื่อสัตย์ในการสอนพระวจนะในชั้นเรียนตอนนั้นยังไม่ได้เป็นศิษยาภิบาลซื่อสัตย์ตั้งใจเรียนพระคัมภีร์เอาจริงเอาจังกับพระเจ้าพอถึงเวลาพระเจ้าก็แต่งตั้งผมขึ้นมาเป็นศิษยาภิบาลแต่ใช้เวลาอีกหลายปีเอเฟซัสบทที่4ข้อ7บอกว่าแต่พระคุณนั้นประทานแก่เราแต่ละคนตามที่พระคริสต์ทรงแบ่งสรรก็คือเราแต่ละคนมีการเจิมตามพระคุณของพระเจ้าเราทุกคนมีการเจิมเราทุกคนมีการทรงเรียกพระเจ้าเรียกเราบางคนอาจจะเป็นผู้นำนมัสการบางคนเป็นนักร้องบางคนเป็น นักประกาศบางคนเป็นผู้ที่ทำงานด้านอุปถัมภ์เช่นเครื่องดนตรีหรือดูแลเป็นปฏิคมอะไรก็ตามนะครับเรามีการทรงเรียกบางทีพระเจ้าจะใช้เราในงานดูเหมือนเล็กๆน้อยๆแต่เราซื่อสัตย์นะครับในที่สุดพระเจ้าจะเทการเจิมลงมามากขึ้นแล้วเราก็จะ ขึ้นไปขั้นต่อไปอาจจะเริ่มจากเป็นปฏิคมตอนหลังอีกหลายปีต่อมาเรากลายเป็นศิษยาภิบาลในโบสถ์เป็นครูสอนพระคัมภีร์เก่งมากเลยเพราะว่าอะไรเพราะเราซื่อสัตย์ในสิ่งที่พระเจ้าประทานให้แก่เรา ในหนังสือ2เปโตร บทที่1ข้อ10บอกว่าเพราะเหตุนั้นพี่น้องทั้งหลายจงพยายามมากขึ้นที่จะยืนยันการทรงเรียก และการทรงเลือกพวกท่านนั้นเพราะว่าถ้าพวกท่านทำเช่นนั้นท่านจะไม่มีวันล้มลงก็คือเราต้องค้นพบการทรงเรียกและการเจิมในชีวิตของเราและซื่อสัตย์ไปกับสิ่งเหล่านั้นไปเรื่อยๆแม้ว่าเราไม่มีตำแหน่งในโบสถ์ไม่มีใครมาไหว้เรายกย่องเราอะไรพวกนี้อย่าไปใช้เล่ห์กลของมนุษย์ใช้วิธีผลักตัวเองขึ้นไปดันตัวเองขึ้นไปเรียกตัวเองว่าเป็นอาจารย์ออกพยายามไปเปิดโบสถ์เองทั้งที่ตัวเองไม่ได้ถูกเรียกให้เปิดโบสถ์อะไรพวกนี้ต้องให้พระเจ้าเรียกเราจริงๆอยู่ในการทรงเรียกจริงๆนะครับอย่าใช้เนื้อหนังของเราเราซื่อสัตย์ทำไปเรื่อยๆรางวัลของท่านในสวรรค์นั้นไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าท่านมีตำแหน่งอะไรในคริสตจักรแต่ขึ้นอยู่กับว่าท่านซื่อสัตย์ไปเรื่อยๆมากน้อยแค่ไหน1ยอห์นบทที่2ข้อ20บอกว่าแต่พวกท่านได้รับการชโลม จากพระองค์ผู้บริสุทธิ์และท่านทุกคนก็มีความรู้ ที่จริงพระคัมภีร์ตอนนี้บอกว่าเราทุกคนมีการเจิมพี่น้องมีการเจิมผมก็มีการเจิมคริสเตียนทุกคนที่บังเกิดใหม่จริงๆมีการเจิมมีการเจิมมากมีการเจิมน้อยมีการเจิมนานาชนิด เช่นในหนังสือโรมบทที่12ข้อ6ถึงข้อ8ก็บอกว่ามีการเจิมชนิดต่างๆของประทานหรือการสำแดงของพระวิญญาณบริสุทธิ์ในชีวิตของเราต่างๆกันพระคัมภีร์พูดในหนังสือโรมบทที่12บอกว่าเรามีของประทานแตกต่างกันตามพระคุณที่ได้ประทานแก่เราถ้าผู้ใดมีของประทานด้านการเผยพระวจนะก็ให้ผู้นั้นใช้ของประทานนี้ตามขนาดความเชื่อที่เขามีถ้ามีด้านการปฏิบัติรับใช้ก็ให้เขาปฏิบัติรับใช้ถ้ามีด้านการสั่งสอนก็ให้เขาสั่งสอนถ้ามีด้านการให้กำลังใจก็ให้ เขาให้กำลังใจถ้ามีด้านการช่วยเหลือในสิ่งที่ผู้อื่นขัดสนก็ให้เขา ให้ด้วยความใจกว้างขวางถ้ามีด้านการเป็นผู้นำก็ให้เขาปกครองด้วยความเอาใจใส่ถ้ามีด้านการแสดงความเมตตาก็ให้เขาทำด้วยใจยินดีเห็นไหมครับพระคัมภีร์หนุนใจว่าให้เราซื่อสัตย์ทำทุกอย่างอย่างเต็มที่สุดหัวใจชื่นชมยินดีเต็มที่รักพระเยซูทอมใจอยู่เพื่ออาณาจักรของพระเจ้าขยายอาณาจักรของพระเจ้าสร้างคริสตจักรนำคนมาเชื่อพระเจ้าให้มากที่สุดสร้างสาวกพระเจ้าไม่ได้เรียกเราบอกว่าให้หนีไปจากคริสตจักรหรือไปซื้อที่ดินแล้วก็ไปอยู่ตัวเองเพราะกลัวตายกลัวมารซาตานมันจะมาฆ่าเราผู้ต่อต้านพระคริสต์จะมาฆ่าเราถ้าเรามัวแต่ไปทำที่ดินแล้วก็ไปใช้เงินทองที่นั่นใช้เวลาที่นั่นนะครับชีวิตฝ่ายวิญญาณเราจะตกลงเพราะเราจะต้องไปดูแลที่ดินแล้วก็ต้องไปหาที่ ขายพืชผักที่เราผลิตออกมาเงินเราก็หมดไปลูกเราก็ไม่ได้ไปโบสถ์ลูกเราก็จะหลงหายผมมีพี่น้องคริสเตียนในประเทศอเมริกาที่ไปทางนี้เมื่อ40ปีมาแล้วผมบอกเล่าจริงๆนะครับตอนนี้ตัวเขาพังทลาย เกือบล้มละลายลูก3คน2คนหลงหายไปเรียบร้อยไม่เอาพระเจ้าเลยนะครับชีวิตพังทลายเพราะมัวแต่ไปสร้างบังเกอร์กลัวผู้ต่อต้านพระคริสต์มาไปซื้อที่ดิน เอาเงินไปทุ่มที่นั่นแทนที่เอาเงินไปประกาศข่าวประเสริฐทำงานขยายพันธกิจ พี่น้องต้องระวังนะครับซื่อสัตย์อยู่ในคริสตจักรต่อไปรับใช้ต่อไปอย่าหายหน้าไปที่ไหนพระเจ้าเรียกเราในพระคัมภีร์ทั้งพระเยซูและอาจารย์เปาโลบอกว่าเราประกาศข่าวประเสริฐสร้างสาวก และขยายอาณาจักรของพระเจ้าพระเยซูไม่เคยบอกไปแต่ครั้งเดียวว่าออกไปซื้อที่ดิน และไปสร้างที่ดินของตัวเองเพราะกลัวตายว่ามารซาตานมันจะมาฆ่าเราไม่ต้องกลัวครับเราเป็นคริสเตียนเราไม่มีความกลัวเรารู้ว่าพระเจ้าจะดูแลผู้รับใช้ของพระองค์เอเมนนะครับ จงซื่อสัตย์ในสิ่งเล็กน้อยการเจิมอยู่บนชีวิตของท่านและเวลาแห่งการ เลื่อนขั้นและเวลาแห่งการเข้าไปมีตำแหน่งที่สูงขึ้น เป็นเวลาของพระเจ้าพระเจ้าเป็นผู้กระทำให้เราร่วมใจกันอธิษฐานข้าแต่พระบิดาเจ้าขอบพระคุณพระองค์ที่พระองค์ให้การเจิมและให้การแต่งตั้งในชีวิตของเราแต่เรารู้ว่าการเจิมมาก่อนและถ้าเราซื่อสัตย์ ที่จะผ่านขบวนการแห่งการทดสอบในที่สุดการแต่งตั้งและการเลื่อนขั้นจะมาเราเชื่อว่าเมื่อเราผ่านการทดสอบแห่งความซื่อสัตย์เหล่านั้นทำดีที่สุด และเราไม่เลิกลาเราไม่หนีไปไหนเราไม่ ยอมพ่ายแพ้เราไปเรื่อยๆที่จะทำในสิ่งที่พระองค์ทรงเรียกนั้นเราในที่สุดจะได้รับการเลื่อนขั้นจากพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เอเมน ผมเชื่อว่าพี่น้องจะนำคำสอนนี้ไปปฏิบัติ พี่น้องจะได้ มีชื่อและถูกเรียกโดยพระเยซูในวันนั้นว่าเจ้า เป็นทาสผู้แสนดีและซื่อสัตย์จงเข้ามาและร่วม ที่จะชื่นชมยินดีกับองค์พระผู้เป็นเจ้าของเจ้า ขอบคุณครับพระเจ้าอวยพรครับ พระบิดาของพี่น้องในสวรรค์ภูมิใจพี่น้องมากที่พี่น้องตั้งใจฟังคำสอนจนจบอยากหนุนใจให้พี่น้องนำความจริงที่พี่น้องเรียนนั้นไปใคร่ครวญพิจารณาในใจและคิดว่าจะนำไปใช้ในชีวิตอย่างไรหนังสือสุภาษิตบทที่3ข้อ1ถึงข้อ2สัญญาพวกเราบอกว่าบุตรชายของเราเอ๋ยอย่าลืมคำสอนของเราแต่ให้ใจของเจ้ารักษาบัญญัติของเราเพราะสิ่งเหล่านี้จะให้วันเดือนปีชีวิตยืนยาวและอำนวยความสุขสมบูรณ์แก่เจ้าผมเชื่อว่าพี่น้องจะได้รับพระพร จากการรับพระวจนะและนำไปปฏิบัตินะครับอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามคำสอนของเรานะครับพระเจ้าอวยพรครับ ในนามพระเยซู ข้าพเจ้าขอสั่งให้โรคภัยไข้เจ็บที่อยู่บนชีวิตของท่านจงหายออกไป ข้าพเจ้าสั่งในพระนามพระเยซู ให้คำสาปแช่งออกไปจากชีวิตของท่าน และพระพรของอับราฮัมลงมาบนชีวิตของท่าน ขอพระคุณของพระเจ้าช่วยท่านให้เกิดผล และหลุดจากความยากจนหนี้สินสิ่งไม่ดีในชีวิตการโจมตีของมารซาตาน จงพ่ายแพ้ไป ในนามพระเยซู ปัญหาในชีวิตของท่านนั้น จงกลับตาลปัตรกลายเป็นสิ่งที่ดีเกิดขึ้นในชีวิตของท่าน และท่านจะเป็นพยานฝ่ายข่าวประเสริฐของพระเยซู ขอพระเจ้าเทชีวิตที่เจริญรุ่งเรือง มั่งคั่งและเกิดผล ลงบนชีวิตของท่าน และขอพระพรของพระเจ้าไหลลงมา เกิดการทะลุทะลวง ในทุกด้านในชีวิต เกิดผล สำเร็จ ร่างกายแข็งแรง อายุยืนยาว มีกำลังอย่างอัศจรรย์มีการเจิมสูงส่ง มีสติปัญญาความเชื่อและความรักอย่างมากล้น และพระเจ้าได้รับเกียรติ ผ่านชีวิตของท่าน ในนามพระเยซู เอเมน